เมื่อวานนี้ฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือกระทรวงอว
ค่ะ
ดร.ศุภมาส อิสระภักดีนะฮะ เมื่อวานนี้ไปเป็นประธานเปิดงานนะคือเชิญชวนช้อปปิ้งงานวิจัยฮะ
อ๋อ
งานวิจัยและนวัตกรรมเขาเอาผลงานมาแสดง
น่าสนใจมาก ค่ะ
TRIUP Fair 2024 ครับ นี่ฮะ เป็น ตัวแทนนะได้รับมอบหมายจากนายกไปเป็นประธานเปิดงาน แล้วงานนี้เนี่ยเป็นงานส่งเสริมการใช้ผลงานวิจัยในวงกว้างครับนะก็เข้ากับธีมเลย Impact Journey to Ignite Thailand ฮะ
อืม
มีผลงานวิจัยมาออกบูธเยอะมาก
ค่ะ
เจ้าของผลงานมาด้วยตัวเอง นักวิจัยไทยเนี่ยเก่งมากอันนี้ ท่านรัฐมนตรีศุภมาสกล่าวนะฮะ
ค่ะ
แล้วใครมาในงานนี้ได้อะไรกลับไปแน่นอนมีกิจกรรมตลอด3วันจัดเต็มที่พารากอนฮอลล์นะฮะ มีจนถึงวันที่ 26 กันยายน
ก็คือพรุ่งนี้แล้วนะคะวันสุดท้ายวันนี้ยังไปได้ค่ะ
นะ อันนี้เชิญชวนนะไปช็อปผลงานวิจัยนะเพราะว่างานวิจัยในบ้านเราเนี่ยจริงๆนักวิจัยเก่งๆนี่ก็มีไม่น้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วิจัยแล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเอาเก็บขึ้นหิ้ง
เออ เออไม่ได้ต่อยอดนะคะ
ทีนี้มันต้องเอามาต่อยอดแบบนี้ทิศทางเนี่ยถูกแล้ว
เออ จนเป็นสินค้าแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ
แล้วในงานมีงานเสวนาอย่างเช่นบนเวทีนะ
อืม
งานเสวนาบนเวทีเนี่ย
ค่ะ
มีการพูดคุยกันนี้อันนี้คุยกันเรื่อง
ค่ะ
ปัญหาอ้อยไฟไหม้
ออสเตรเลียเนี่ย
มันมีผลกระทบมลภาวะต่างๆนะ
เรื่องเผาไม่เผาอะนะคะ
จะเป็นทางแก้ไข
วิธีการจัดการกับอ้อย
อ้อยไฟไหม้นี้ได้นะครับเนื่องจากว่า
มีเทคโนโลยีอะไรเข้าไปจัดการได้การเก็บเกี่ยวอย่างเงี้ย
รถตัดอ้อยเนี่ยมันจะสามารถ
นะเรื่องความหวานจะเป็นยังไงโอ้นี่คุยกันอย่างเงี้ย
ไปได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องฮะเรื่องในชีวิตประจำวันก็มี
ท่อนอ้อย เลย
อืม
อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนานาครับ
ค่ะ
อันนี้คือ TRIUP Fair
ปัจจัยค่าแรงในปัจจุบัน การใช้รถตัด
2024 นะ
ค่ะ
ก็เริ่มคุ้มค่าแล้วเมื่อเทียบ
นี่ อันนี้คืองานที่ยังมีอยู่นะฮะ
ค่ะ
ใครชมใครจะไปเนี่ยก็เชิญชวนไปได้
ถึงวันพรุ่งนี้นะคะที่สยามพารากอนค่ะ
นี่รัฐมนตรีไปกล่าวเมื่อวานนี้ในงาน
ค่ะ
นะเชิญชวนฮะ
อืม
งานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอันนี้สำคัญมาก นะคือบ้านเราเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากกว่าการพึ่งเรื่อง
อืม
เครื่องรางของขลัง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ประเทศมันจึงจะพัฒนาได้
เพราะนี่คือจับต้องได้จริงๆนะ
ต้องให้รางวัลต้องชื่นชมคนที่ฝักใฝ่ด้านพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาที่อยากจะเรียน
อืม
คนจบออกมาต้องให้เงินเดือนนะเพราะนี่คือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับระบบเศรษฐกิจในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้เป็นอีกหนึ่งงานนะครับ
ค่ะ